ผมทำให้ biome ใน Nether มีฝนลาวา ปกติแล้วระดับความยากใน Minecraft จะมีแค่ Peaceful Easy Normal และ Hard ใช่ไหมครับ แต่ผมได้ทำการเพิ่มระดับความยากฝนลาวาเข้ามา ก็เป็น difficulty Nether Rain จริงๆอะนะ ไม่เฟกบอกเลย ในคลิปนี้ผมกับนุ้ยจะมาเอาชีวิตรอดกันในโหมดนี้ และต้องฆ่ามังกรเพื่อที่จะจบเกม ขอบอกกันเลยว่า mod ที่ผมเขียนมาเนี่ยยังไม่ได้ทำให้ยากสุดนะ นี่แค่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม โอเคก่อนที่เราจะเริ่มกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยครับผม และกว่า 60% ที่ยังไม่ได้กด sub ก็อย่าลืมกด sub กันด้วยนะครับ เอาละจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับโอเคพร้อมยังพร้อมแล้วใช่ไหมไป
ครับ เดี๋ยวลุงผมจะไม่เปิดรายการเลยสวัสดีครับทุกคนด้วยครับผมวันนี้อยู่กันใน
<laughs>
072 Striker Channel วันนี้เราอยู่กันกับ
โอ
Steve 2 MC Commander ครับทุกคนโอ้โหเราอยู่กันใน
้ สวัสดีครับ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 
อะไรครับลุงเราอยู่ในอะไรครับ
อยู่ใน mod Nether ที่ทำเองครับ ใช่ครับ
อันนี้มีเป้าหมายมาเล่นเพื่ออะไรครับลุง
อ่ะแค่ฆ่ามังกรแค่นั้นแหละ
ฆ่ามังกร
แต่อุปสรรคก็คือเนี่ยแหละไอ้ฝนลาวาเนี่ยแหละครับ
แล้ว
ใช่
คือในโลกนี้จะกลายเป็นแบบเป็น Nether หมดเลยใช่ไหมลุงคือไม่ต้องไป Nether ก็คือ Nether อยู่บนโลก overworld ของเราใช่ไหมลุง
Yes sir
oh my god แล้วมันมีแร่ไหมลุงที่เนี่ย
อ่ะขุดทองอย่างเดียว
ฮ่า
<laughs> โอ๊
oh my god ขอถามนะครับลุงไอ
ย
ฝนมันตกมาเป็นอะไรอะลุง
อ่ะลองไปยืนแช่ดูดิ
โอ้ยโอ้ยลุงมันติดไฟด้วยลุงโอ้
นั่นแหละ
my god
<laughs> เฮ้ยอยู่ที่ร่มเข้าไว้ปลอดภัยบอกเลย
ได้ครับลุงได้ครับผมอยู่ใต้ต้นไม้ครับแล้วก็อยู่ใต้ใจของเธอด้วย
ชิวๆ
โอ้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 ว่าแต่ลุงมันลุงลงไปทำอะไรข้างใต้อะ
ฮะ blackstone ไง
อ๋อมันจะมีหินอยู่ข้างใต้ใช่ไหมลุงเหมือน overworld เลย
ใช่
โอ้ my god ใครมันเขียน mod ดีวะเนี่ยแม่งโคตรหล่อเท่อะทุกคน
คือแบบถ้าสนใจ mod นี้นะอย่าลืมมา
<laughs> อันนี้ลุงเมย์เขานั่งทำมาประมาณแบบ2 สัปดาห์นะทุกคนนัดผมอัดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วเพิ่งอัดสัปดาห์นี้นะครับทุกคนนั่นแหละครับผม
<laughs> จริงๆไม่ทำ3 วันก็เสร็จละแต่คือติดสอบไงเข้าใจความรู้สึกไหมคือแบบคนมันสอบอะ
คนเรามีหน้าที่แล้วมีงานนะครับว่าแต่ลุงเบสเราจะหาเกาะจากแค่ทองจริงเหรอ
<laughs> ใช่ โอ้ยแค่ทองก็อยู่รอดแล้ว
ผมถามจริง
โห
เฮ้ย
เอาอะไรมากขึ้นมาข้างบนก่อน
ผมอยู่ข้างบน
เห็นบล็อกวันไหม
บล็อกบอร์ดอันไหนบล็อกไหน
เนี่ย ไอที่สีฟ้าเนี่ย
ไม่มันสีเขียวไม่ใช่เหรอลุง
สีฟ้าเออ
อะไร
สรุปมันสีอะไรก็ได้วะ
อะไร มันออกเขียวฟ้าลุงเขียวฟ้า
เออนั่นแหละ
What the
โอ้ยโอ้ย
what
โผล่มาได้คน ลองกินดู
กินได้ด้วย
เออนั่นแหละ
เฮ้ยว้าว โอ้ my god
คืออารมณ์มันจะเหมือนแบบคอรัสฟู้ดอะกินแล้วก็เพิ่มอาหารไม่พอไม่พาเราวาร์ปด้วยโคตรสุด
ลูกมันตาย ผมไม่น่ารอดแน่ๆเลยอะ
ก็ปกติดีนี่โอ้ย
มันไม่มีอะไรปกติในนี้ลุงเราแค่ไปหา blaze rod แล้วก็ตี Enderman แค่นั้นเหรอลุง
ใช่แค่นั้นไม่มีอะไรเลย
แป๊บนึง
แค่ต้องฝ่าฝนนรกนี้ไปแค่นั้นแหละ
นี่ เห็นได้ข่าวว่าถ้าเกิดเราใส่หมวกเราจะไม่โดนไฟใช่ไหมลุง
ใช่ ก็แค่ทำโอ้โอ
โอ้ my god
หน่วยเห็นตรงนู้นไหมเห็นตรงนู้น
อะไรลุง ไหน
<laughs> เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว piglin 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 อู้ตายตายตาย
ไหนลุงต้น ไหน โอ้โห piglin ทั้งไฟเลยลุงลุงมีทั้ง piglin มีทั้งไฟลุงลุงจะตายไม่เอ่ยแล้วถ้าเกิด
เอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แล้ว
ยังพอรอดอยู่
ข้างใต้มันจะมีอะไรนะ
โอ้โอ้โอ้
อะไร
เออช่วยโอ้
ลุง
<laughs> ประเด็น
จังหวะนี้
คือฝนมันพาวาร์ปเว้ยแล้วกินไอ้นี่ไม่พอเอออย่างวะกูพากูวาร์ปมาอีกโอ้กูตายกูตาย
ฮะ ฝนก็ warp ด้วยเหรอคือโดนฝนของใน biome นี่ก็ warp ด้วยเหรอลุง
ใช่ลองยืนแช่สักพักหนึ่งดิ
ไม่ผมไม่มีเลือดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวทำอาหารให้ดีกว่าแป๊บนึงนะ
ทำอาหารให้มันต้องไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่ๆ
เฮ้ยของสุด basic แหม
อุ้ยผมมาไหนวะเนี่ย อุ้ยผมไม่
เอา
เฮ้ย
เนี่ย
ผมมัน
เอาเดี๋ยวตอนนี้อยู่ไหน
ผมอยู่ข้างใต้ผมอยู่เลวีนลุง ผมอยู่เลวีนไหนไม่รู้ผมกินผมกินว่าบล็อกไปผมกินบล็อกไปเมื่อกี้ผม
<laughs>
warp มาแบบ warp มาเลวีนเฉยแล้วลุงเบส
เอาลองกินอีกรอบนึงก็ได้เผื่อมันจะวาร์ปขึ้นมาไอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมขอขุดทองก่อนขอขุดทองก่อน
โอเคจัดไป
เราต้องมีหมวกก่อนใช่ไหมลุงเพราะว่าหมวกมันจะกันฝนได้
ใช่
โอ้ my god
แต่มันไม่กันวาร์ปนะบอกไว้ก่อน
ฮะ โอ้ย ลุงเป็นคนเขียน mod ไม่ใช่เหรอลุงต้องรู้นะลุงต้องรู้นะว่ามันจะอันตรายยังไงลุงต้องรู้ไม่ใช่หรอ
โอ้ยโดนมอสตัวเองแกงไงเหรอ
ลุงต้องเป็นคนพาผม
ฝากเก็บของด้านล่างด้วยขอบคุณครับ
ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นลุง
เอาละไม่กลับไปเอาของก่อนเมื่อกี้ตึกตกตรงไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ทุกคนดูครับผมมีหมวกแล้วครับทุกคนผมแบบผมเท่มากเลยทุกคนโอ้โหขุดแบบขุดทองสบายใจไม่ต้องโดนวาไม่ต้องโดนไฟโอ้โห
ของมาอยู่ในเลวีนโอ้ยลึกด้วย
โอ้โหเลวีลึก
ใช่
โอ้โห
<laughs> จะให้ไปทางไหนวะ
ไปทางนี้แหละลุงแล้วเราจะไปหา Enderman ได้คือมันก็เกิดในว้ายลุงอ๋อวาร์ป
โอ้
ว้าว
โชคดีนะครับ
ว้าวโอ้ย
บอกแล้วให้ใช้ล่ม
ลม
อย่าตายนะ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 
ลุง
โอเค
มันไม่มีอะไรต้องทำเพิ่มเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องหาไม่ต้องหาเหมืองไม่ต้องหาแร่ไม่ต้องแบบทำอะไรแล้วอ่ะมันก็แค่แบบต้องหา Enderman แล้วก็หาแบบไอ้ Nether Fortress แล้วก็จบ
ฆ่ามังกรแค่นี้ไม่มีอะไรอ่ะ
แค่นั้นเอง
ใช่แค่นั้นแหละ
คือแบบอยู่จูคัดทีมพาผมแบบ เล่นจบเกมภายใน5 วิยังได้ทุกคนแบบดีดนิ้วก็แบบชนะเกมได้ยูคัดทีมอ่ะ
เกมโหมดอะนะ
ผมนี่เอฟ นี่ผมเปล่านะผมไม่ได้พูดนะ ผมไม่ได้พูดนะ
เอ้ยไม่ได้ทำนะ โอ้ยขึ้นมาจากขุมนรกสักทีเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เนี่ยวัดต่อหน้าด้วยนะ
โอ้โห มัน warp มันไม่ได้ warp อย่างเดียวแล้วมัน warp หลายรอบแล้วลุงเบสจืบ
โอ้โหหาไวจังวะโอ้ย
แน่นอนโอ้ยโอ้ยลุง
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกแหม
ถ้าเกิดผมไปป่าสีแดงอะมันจะมีอะไรให้มันน่าตื่นเต้นไหมลุง
ก็มีแต่พวกอะไรวะฮอกลินอะ
เฮ้ยเฮ้ยลูก
อะไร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 ไหนไหนไหน
ชิบหายชิบหายชิบหายลูกชิบหายแล้ววู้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 เอาดิเอาดิกูวับกับมึงเลยเอาดิว้าว
อยู่ไหนวะอะ
คนละภาคกันได้นะคนละภาคกันได้ นี่
โอ้ยโอ้ยตายตรงไหนวะเนี่ยโอ้ยโดนวาร์ปอีก
ไม่เป็นไรลุงผมเดินมาแล้วผมเดินมาแล้วผมเดินมาแล้วผมเดินมารับของแล้วโอ้ยไม่เกาะอยู่นี่ไม่ใช่มีเศษทอง
<laughs> ดีไม่มีพิกลินเดินมาเก็บ
ลุงเบสผมไม่ไหวแล้วนะผมโดน warp หลายรอบมาแล้วนะลุงเบสผมไม่มึงก็ warp อีก
ช่วยไม่ได้วะไม่ได้ทำตัวปิดไว้วะ
ผมว่าผมอยากจะเดินไป biome อื่นแล้วลุงผมว่าผมไม่ไหวแล้วผมอยู่ตรงนี้ผมไม่ไหวแล้วมันเหมือน overworld จริงนะทุกคนมันแบบมันเป็นว้าว
ว้าวอะไรวะนั่นนะ
มาดิครับ ผมอยู่กับ SteveKung เอาดิโดนไหมโอ้โหเขาเราแบบซิกแซก เฮ้ย โอ้โหตีไม่โดนยังไงดียังไงดีไอ้โดนสักทีเถอะขอสักนัดเดียวนัดเดียวพอ ผมว่ามันซิกแซกแล้ว เอ้ยโดนโดนเอ้ย
เอ้ ย easy
ลุงผมว่าลุงเอาเกาะผมมาแล้วผมว่าลุงเอาเกาะผมมา
กูเพิ่งขาเมื่อกี้ what the fuck
ลุงเอาเกาะผมมาใช้แล้วเนี่ยมันนี่เกิดการแบบลุงเป็น impostor ไปเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวลุง อุ้ยลุงอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
อะไร
เฮ้ยคือแบบ
อ๋อใช่
เฮ้ย โอ้โห
amazing
เฮ้ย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 โอ้โหพอแล้วไปขุดทองต่อดีกว่าประเด็นคือผม
เอา ไอ้เหี้ยไม่สนใจหน่อยเหรอกูเขียนนานนะอันเนี้ย
อะไร อะไร อะไร
ว่าเจอ
ลุง
เอ้ยมันอันตรายอู้ตีแหลงตีแหลง
อุ้ยเนื้อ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 ไอ้
ลองโยน ใน
ไอ้ ไอ
เอ้
้
ยโคตรเท่เฮ้ยอันนี้เป็น fact อย่างหนึ่งนะคือไอเดียเนี้ยได้มาจากตอนที่พี่ไปนั่งอ่าน article ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ
ที่เขาเหลือแบบบทความ บทความ
ไปอ่านบทความเกี่ยวกับดาวพวกนอกระบบพวกฝนบนดาวนั้นอ่ะมันเป็นแบบคือนึกสภาพหินหลอมเหลวอ่ะหินที่มันเป็นฝนอ่ะคือเอามาปรับใช้กับ
อ่ะฮะ
Minecraft ก็อารมณ์ประมาณว่าฝนมันร้อนมากจนเผาเนื้อได้
เชี่ย
Make sense ตรงไหนวะ
คือนี่เราไม่ได้อยู่ที่โลกใช่ไหมเราสรุปแล้วคือเราไม่ได้อยู่ที่โลก
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ นี่ไงภาษา Nether อยู่ตรงนี้เอง โอ้โห แต่
แป๊บนึงลุง
piglin มันเยอะ
ไอชิบหาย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 ลุงอะไรเนี่ย
piglin มันเยอะ <laughs> ไม่ใช่จะลากมาทำไม
ลุงเมธจะบอกว่าเมื่อกี้ผมไปตี pigman มา ลุ
แกว่ายังไงนะ
ง ลุง โอ้ my god
มัน target กูแล้วเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ยชิวบอกเลย
โอ้โห
โอ้ไม่ชิวแล้วครับเฮ้ยแหล่งอาหารชั้นดีเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยมันยิง
ผมถามจริง
<laughs>
ผมถามจริงว้าวว้าวว้าว
ไอ้เหี้ยอันตราย
เราขึ้นปราสาทก่อนเราขึ้นปราสาทก่อนลุงไปแล้ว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 ว้าว
โอ้ยเจออะไรวะ
ลุงแม่ โอ้ my god ไปแล้วลุงขวามือลุงลุง
เฮ้ย
ลุง ลุงโอ้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ย ชีวิต
อู้ blaze
ทำไมชีวิตผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทำไมนะผมเจอเบสแล้ว
เฮ้ย
เจอเบสแล้วลุง
โอ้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  โอ้
ไปดีขอบคุณมากเลยลุง
ทำไม piglin hoglin มันเยอะจังวะ
มันเยอะมากเลยลุงมันแบบมันเยอะแปลกๆเลยลุง
เฮ้ยปกติ Nether ปกติแม่งไม่เยอะอย่างนี้นะ เอ้ยรีบเอา blaze ได้แล้วทำไมมันไม่ spawn วะ
ไม่ spawn ดีนะลุงเพราะว่ามันเหมือนว่าตอนนี้มัน
เอ้ยนี่ไงเกิดแล้วนี่
อันนี้ไงจะปิดลมหรือเปล่า
อ๋อโอเค
เพราะว่าโฟมันนับว่าเป็นฝนใช่ป่ะล่ะมันแล้วเบสมันจะโดนฝน damage ใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
อ้าวโอเคโอ้โหโอ้นี่คืออัจฉริยะใหม่ครับ
7K มันเจอ bug ใน mod กูแล้ววะ
เฮ้ย โอ้โหมันเลอะ
Enderman น่าจะต้องรอตอนกลางคืนเนาะไม่ดิไป
โอ้โห โอ้โห
เราต้องกลับไปป่า
โอ้โหมันขวดแล้ว
warp อะ
โอ้โอ้โอ้มันเจ็บโอ้
โอ
ลุ
้
งเบสมีทองเหลือไหมลุงผมต้องการทองมากเลยลุงผมไอ้กล่อง
จะตาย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 
ไม่ใจแกลุงโอ้
อ่ะ
ให้ผมลุงเบสเดี๋ยวผมจะเก็บของลุงเบสเอง
ผมว่าไม่ไหวแล้ว ใช่
โอ้โหไปเลยลุงไปเลยข้างหน้าลุงข้างหน้าลุงนี่อยู่ของนู่นของนู่นไปเลยลุงไปเลยลุงไปเลยแล้วเดี๋ยวของบอลเร็วไปเลยไปเลยลุงลุงเบสไปไปเร็วไปไปเลยลุงเบสเอ้ยเก็บของเร็วเก็บของลุงจะอยู่ใส่เกาะลุงใส่เกาะใส่เกาะลุงใส่เกาะใส่เกาะก่อนไปลุงใส่เกาะก่อนไปลุง้
กูกลับมาละ อุ
ลุงใส่
ยเกือบไปแล้ว
ลุงใส่ยังลุงใส่เกาะยังโอเคลุงใส่แล้วโอเคโอเคโอเค
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว แล้วของหายไปไหนหมดวะ <laughs> กูโดนลุมไอได้เวลลอตมากี่อันละ
สวัสดีครับลุงเบส ได้มา3 อันแล้วลุง
โอเคพอละไปดีกว่า
ไปโอเคเราหา Enderman กันดีกว่าลุงเบสผม ลุงหัวระเบิดลุงไอหัวระเบิดแล้วไปนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินมัน damage แรงมากเลย
โอเคผมได้หมดแล้วผมสบายแล้ว
อ้า
ว้าว โอ้ยมาเป็นตัว
ไม่มี ไอตัวจิ๋วมัน
โอ้ลุงมันกำลังล่าอยู่มันกำลังล่าเนื้ออยู่ล่าไปเลยเพื่อนล่าไปเลยเพื่อนเหมือนผมพาเพื่อนมาไปเลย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 ฆ่ามันมึงอะไรเนี่ย
รู้สึกว่ามันยากนี่ขนาดยังไม่ hard mode นะจริงยังไม่ hard mode นะเนี่ย
นี่ยังไม่ hard
ใช่
โอ้โหแต่ผมนี่แบบโดนลากตัวแบบเหมือนมาเล่น hard เลยลุงเบสใช่ไหมว่านี่ผ่านไปแล้ว25 นาทีเรายังไม่ได้ นี่เรายังไม่เจอกับไอ้นี่นะลุง
เอานะ เป้าหมายเราต้องเสร็จภายในครึ่งชั่วโมงเอ้ยไม่ทันนี่หว่า
ครึ่งชั่วโมงไม่น่าทันนะลุงสำหรับเราตอนนี้ผมรู้สึกแบบผมผ่านอะไรมาเยอะมากในชีวิตเนี้ยผมแบบไปสู้เคียงข้างกับพวกพี่ๆบางระจันน่ะทุกคนแล้วแบบผมผ่านมาได้ผมผ่านข้าศึกมาได้อะด้วยช้างตัวเดียวอะมันอย่างนั้นจริงๆเว้ยอารมณ์ตอนนั้นน่ะมันอย่างนั้นจริงๆเลยและช้างที่ผมหมายถึงนี่คือ
แต่คือมันไม่ใช่ช้างนะ มันไม่ใช่ช้างนะ
มันผมหมายถึงลุงเบสไงผมหมายถึงลุงเบสไง
ฮะ
คือผมไปรบด้วยช้างตัวเดียวหมายว่าผมไปรบกับลุงเบสด้วยแบบ2คนไง
อ๋อ เปรียบเทียบได้ดี
ลุงเบสเป็นช้างให้ผมไง
16 คูณ 16เปล่า
16 คูณ
ช้างไง
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
คุณเล่น Minecraft มาได้ยังไงอะ
อ๋อ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
โอ๊ย
ว่าอะไรเฮ้ยลุงฝนมันจะแบบมันจะตกปล่อยๆหรือมันจะเลิกตกหรือมันจะยังไงเนี่ยลุง
ฮะตกตลอดไป
เอามาตก
ก็บอกแล้วเราไม่ได้อยู่ที่โลก โอ้
อะไรลุงอู้ว้าอีกแล้ว
เอา โอ้ยวาร์ปอีกแล้ว
นี่คือป่าที่เราไม่อยากจะมานะครับทุกคนนะครับมันคือป่าที่แบบว้าไปวับว้ากูมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันที่เดิมเลยนี่หว่า
ใช่แล้วลุง
สุดจัด โอ้ย
ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ พินิหาร 0.2 สู้กับ Enderman เองนะครับทุกคน
อ้าวเชียนิ่งเลย
นอนได้ไหม
โอ้ยโผล่มาก็อย่างนี้อีกแล้วนี่ขนาดยังไม่ได้เปิดฝนนะเนี่ย
นี่คือสิ่งที่เราผจญมานะครับทุกคนคือเราไปเก็บของมาทุกอย่างเลยครับลุงเมธเราจะไปไหนกันครับเรากำลังจะไปไหน
สตองโฮครับใกล้นิดเดียวเองครับ
สตองโฮ
ใช่ครับอีกนิดเดียวครับจะถึงแล้วโอ้ย
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ยพี่ลินโอ้ย
ทุกคนครับผมไม่เคยเล่น Minecraft แล้วผมรู้สึกเหนื่อยเท่านี้มาก่อนเลยนะครับทุกคนผมจะไม่ว่าจะเป็น mod pack หรือ Minecraft Hardcore ผมยังไม่เหนื่อยเท่ากับการมาเล่นลุกในนรกกับลุงเบสเลยครับซึ่งมันนรกจริงๆครับมันนรกยิ่งกว่านรกครับทุกคน ผมไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองจริงว่า สิ่งที่ผมเจอนั้นมันน่ากลัวเหลือเกินและเรากำลังจะไปสู่ The End กันแล้ว ไม่มีอะไรน่าดีใจเท่ากับสิ่งนี้
เอา
แตก
ไม่เป็นไรยังมีเหลืออยู่
ลืมดูอาหารตอนนี้อาหารผมหมดแล้ว
โอ้ย
แต่ผมยังมีในตัวอยู่4อัน ไม่เป็นไร
เฮ้ยโอ้โหข้างใต้นี้ด้วย
จริงไหมเนี่ยลุง
ใช่มันย้อนกลับละ
ผมถามจริง
อ๋อเราต้องขุดใต้ลาวาเลยนี่มาขุดตรงนี้ดีกว่า ไอ้เหี้ยดูทาง
โอ้
<laughs> ดูจากทางที่ขุดมาอะไรจะบังเอิญขนาดนี้วะ
ทำไมมันเจอห้องเลย
ก็นั่นแหละก็ไม่กู
คือ เราขุดเลยห้องไปผมบอกแล้วเราขุดเลยห้องไปแล้วไอ้โหลุงแบบลุง custom ห้องให้มันดูสวยจังเลยอะ
แต่ ดูดิ
อุ้ยอุ้ยลุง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 
อะไร
ลุงนี่รับไป
เฮ้ยจำเป็นต้องใช้เฮ้ยจำเป็น ใน DN ฝั่งนู้นยังมีฝนตกอยู่นะบอกไว้ก่อน
จะเป็น ฮะ
ใช่
โอบรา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 ปูบราชิบ เฮ้ยลุงนี่ไงนี่ไงลุงห้องสมุดมันมียายอยู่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 
อุ้ยมีใย
มียายมียายแล้วห่วงใยกันไหมลุง แต่ลุงดูบันไดลุง
เอ้ยทำไมบันไดไอ้เหี้ยไม่ใช่ความผิดกูนะ
โอเคทุกคนครับ แล้วปิดลาวาทำไมอะ
อ่ะกันในนี้ไง เผื่อไว้ก่อน
ลุงรีบอะ ลุงแบบแหลกลุงมันแหลก
อ่า
มันแหลกนะลุงเบสแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมตามไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แคบ ว้าว
ต่อขึ้นมาเลย
ผมเกิดที่ไหน ผมอยู่ที่ไหนกันครับ โอ้โห ลุงเบสมันมี Nether
โอ้
มัน
ยกูมาเจออะไรอย่างนี้อีกแล้ว
ลุงมันจะไม่ต้องมีเบสใน The End ด้วยจริงๆเหรอลุง ลุงมันจะเป็นต้องมีด้วยเหรอ
<laughs> มันไม่ควรมี มันไม่ควรมี
โอ้
เอาไงนะ
เราไม่มี
safe zone ไว้ก่อน spawn point at A ไปละ
เอาละครับ spawn point จังหวะนี้ยังไงดีครับทีนี้ เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราตอนเรากำลัง falling damage แต่เรากำลังร่วงลงมาลุงเราปา ender pearl มันจะไม่โดน falling damage ใช่ไหม
น่าจะไม่ใช่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งแค่รอบเดียวและรอด
โอเค
ผมไม่เก่งอ่ะการยิงธนูอ่ะใช่ไหมละ
แต่ผมเก่งนะครับ
หมายถึง
ไม่ได้หมายถึงเรื่องความรัก
แจ๋ว
ไปแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลุงมันอยู่ข้างล่างแล้วลุงมันอยู่ตรงกลางลุงมันอยู่ตรงกลางลุงเร็ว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 
เฮ้ยเอา End Crystal ให้หมดก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงครับลุง โอ้โหโอ้โหเสียงมันดังมากลุง
โอ้โห โอเคโอเคได้อยู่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 
แต่ไม่ต้องห่วงลุงเวสเอ้ยอันนี้ไปยังเนี่ยนี่ไปยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นะ เอ็นคิดต้องไปแล้วลุง
ใช่
เอาโอเคโหลุงยิงเร็วมาก
easy บอกเลย easy
จึ๊บ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไรใช่ไหมเฮ้ยได้อยู่ว่ะโอ้โหแต่ลูกธนูไม่มีอ่ะ
ลุงเบสแต่ว่าข้างบนนะมันมี End Crystal อยู่อันนึงนะลุง
เอ้านึกว่า
ไม่ต้องห่วงลุงเบสเดี๋ยวผมเคลียร์เองมาดิครับก็แค่ไก่ครับก็แค่ไก่บินได้คุณกลัวแล้วไก่บินได้
<laughs>
คุณกลัวอะไรกันแหละครับพี่น้องโธ่เอ้ยไก่บิน
ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่โอเคแจ๋ว ลงมาเลยพวกลงมาเลย
โอ้แล้วเราตีไปเมื่อกี้เราสูญเปล่าแล้วลุงนะ
ไม่เป็นไร ทำมันเจ็บได้อยู่
โอ้เจ็บเจ็บนี้อีกนาน อุ้ยแต่มันกดชิปค้างมาเฉยเลยเราก็เราไปลุงเบ้ผมก็ไปไปรบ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 เอ้ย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 
เอ้ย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 
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย โอ้ดีมันปิวเฉยไม่เป็นไรอุ้ยขอบคุณมากเลยลุงเบสมันไม่มี Enderman เลยมีแต่ Pigman ผมงงมากเลยใน EDN มี Pigman โอ้โหผม Pigman กำลังไล่
โอ้ย
โจมตี โอ้โหคือเราไม่ได้โจมตีธรรมดาลุงเรามี Pigman ลุงดู Pigman
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหม
ลุงดู Pigman
นี่
เฮ้ยเฮ้ย what the fuck
โอ้
โอ
โห damage แร้ง damage แรง
ได้ยังลุงยัง โอ้ยลุงผมจะตายลุงเบสผมไม่มีอาหารแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยตายเกิดใหม่ได้ใจต้องสู้
ใช่ลุงผมมีอาหาร จึ๊บ จึ๊บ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  นั่นแหละครับทุกคน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้โห
ไม่เป็นไรครับ
ลุงไม่ต้องอะไรลุงไม่ต้องอะไรลุงเห็นข้างหน้าผมหรือเปล่า ลุ
ไอ้เชี่ย
งดู
ถ้าไอ้พวกนี้มันยิงธนูได้นะเดี๋ยวว่างๆปรับ AI แม่ง <laughs> ยิงธนูทุกตัวเลย
คือเราจะมีฝูงแบบช่วยเราแบบในนี้เฉยเลยไก่ดำมาดิครับไก่ดำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคกูสแตนโอ้โหมึงขอร้องขอร้องมึงอย่าอยู่ในนี้
โอ้ ไม่เดี๋ยวมันตีออกเองมันตีออกเอง ดูดิดูเลยว่ามันตีออกเอง อุ้ยลุงเอา
อ่ะ
คือมันตีมันซ้ำกันไม่ได้ลุง จึ๊บคือลุงตัวใหญ่ลุงตีอ่ะทุกคนจริงคือผมว่าลุงตีอ่ะเชี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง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 
โอ้ มันไกลมันไกลมันไกลแต่มันไม่แรง โอ้ โอเคได้ลุง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูขอละกูขอละกูหิวข้าวใช่
เอ้ ย
เย้ยทำไมได้
หิวข้าว
achievement อ่ะ
พอดี ผม ผม มันคือนัดสุดท้ายพอดีเห็นลุงเบสยิงไม่ทันผมก็เลย ผมก็
อ่ะ หน่วย อ่ะ
ครับ
ฮัลโหล
อะไรครับ
เอ้าทำไมเรามาเกิดเนี่ย
ก็ลุง spawn point ไง
ไม่กลับโลกไม่ได้ เอ้ย